สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋าพาเที่ยวจะพาไปไหว้พระที่วัดไร่ขิง เราขึ้นรถเมล์สาย 84 จากคลองสานไปลงวัดไร่ขิง พอลงรถแล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในวัด เดินตรงมาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมาเห็นกับโต๊ะที่วางดอกไม้ธูปเทียน เราได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้ว เข้าไปไหว้พระข้างในกันค่ะ วันนี้คนไม่เยอะมาก เพราะเรามาวันธรรมดา เมื่อเราเดินเข้ามาข้างใน ข้างหน้าของเราคือพระอุโบสถ ส่วนใครที่จะทำสังฆทานเดินไปทางขวามือได้เลยค่ะ ส่วนเราขอตัวไปไหว้พระข้างในก่อนนะคะ หลังจากไหว้พระเราก็ไปปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลองกันค่ะ เราเหลือทองไว้1แผ่น เอาไว้ปิดพระพุทธรูปปางป่าเรไรที่อยู่ด้านหน้าพระอุโบสถ แล้วเราก็เข้าไปขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันค่ะ หลังจากไหว้พระขอพรเป็นที่สบายใจแล้ว เราก็เดินออกมาข้างนอก มองเห็นทางขวามีที่ถ่ายรูปและที่นั่งพักด้วย เราเลยเดินเข้าไปนั่งพักแป๊บหนึ่ง รู้สึกสบายจัง บรรยากาศร่มรื่น สบายตา มองเห็นร่มหลากหลายสีที่อยู่ข้างบนด้วย สวยดีเหมือนกันนะ มีรูปปั้นสัตว์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีข้อคิดธรรมะให้เราได้อ่านเพลินๆอีกด้วยนะคะ เราเจอมุมถ่ายรูปแล้วมาถ่ายรูปกัน หลังจากถ่ายรูปเสร็จ เราก็เดินออกมาเจอกับพระป่าลอยฟ้า ไปทำบุญกัน กว่าจะเอาเงินใส่ได้ตั้งนานแน่ พลาสติกมันติดกัน ที่วัดนี้มีผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปขายด้วยนะ เราเห็นมีกางเกงผ้าขาวม้าขายด้วย น่ารักดี เข้าไปดูกัน ผ้านุ่งก็มีหลายลายหลายสี เข้าไปเลือกกันได้ ถัดออกมาอีกนิดนึงก็เป็นกระเป๋าสีสันสวยงาม เอาไว้ใส่ของไปจ่ายตลาด เดินจนร้อนต้องหาอะไรดับร้อนซะหน่อย นั่นเจอแล้วร้านน้ำแข็งใส ไปสั่งน้ำแข็งใสกินดีกว่า
เอาเลยคะ
เอามันฟักทอง เฉาก๊วย แล้วก็น้ำแดง เราได้มาแล้ว น่ากินสุดๆ ไปหาที่นั่งกัน ที่นี่มีโต๊ะไว้สำหรับนั่งกินอาหารหลายโต๊ะ เราได้ที่นั่งแล้วขอตัวกินน้ำแข็งใสก่อนนะคะ กินเสร็จแล้วเราก็ไปไหว้พระกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่พระพุทธปัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์หรือพระพุทธรูปห้าพี่น้องค่ะ เราเข้าไปไหว้กันเลยสำหรับความเป็นมาของพระพุทธรูป5องค์ ตามตำนานเล่าว่าพระพุทธรูปทั้ง5องค์ต่างลอยน้ำมาตามแม่น้ำสายหลักทั้ง5สายของภาคกลาง และมีชาวบ้านมาพบเจอ จึงได้นำขึ้นฝั่งมาประดิษฐานที่วัดใกล้เคียงกับสถานที่เจอ เราไปดูกันค่ะว่าพระพุทธรูป5องค์มีองค์ไหนบ้าง หลวงพ่อพุทธโสธร วัดโสธร หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน หลวงพ่อวัดไร่ขิง วัดไร่ขิง หลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครา และหลวงพ่อบ้านแหลม วัดบ้านแหลมค่ะ หลังจากไหว้พระแล้วเราก็เดินออกมาเพื่อเข้าไปบ้านดิน และไปให้อาหารปลาคาร์ฟที่เขาเรียกว่าปลาคาร์ฟดูดนม เราเดินเข้าไปข้างในแล้วเดินเลี้ยวขวา ก็จะเจอกับขวดนมที่ใส่อาหารปลาคาร์ฟวางเรียงรายอยู่ สามารถหยิบไปได้เลย พี่เขาบอกว่าข้างในมีปลาคาร์ฟเยอะกว่าบ่อข้างนอก งั้นเราไปหาน้องปลาคาร์ฟที่บ่อข้างในกันค่ะ เดินออกมาจากปลาคาร์ฟดูดนม เราก็เดินต่อไปยังริมแม่น้ำท่าจีน เพื่อไปให้อาหารปลา ทำบุญแล้วก็ต้องทำทานค่ะ อาหารปลาที่เราจะซื้อเป็นขนมปังแถว แถวละ 15 บาท ที่นี่มีตะกร้าไว้ให้เราใส่ขนมปังด้วยนะคะ ได้ขนมปังมาแล้วค่ะ ไปให้อาหารปลากันเถอะ สำหรับใครที่มาให้อาหารปลาแล้วหิวข้าว ฝั่งตรงข้ามมีร้านก๋วยเตี๋ยวขายด้วยค่ะ และมีเรือบริการรับส่งฟรีด้วยนะคะ โดยเรือจะจอดตรงท่าเรือ เราสามารถเดินลงทางบันไดด้านนี้แล้วลงเรือได้เลยค่ะ หลังจากให้อาหารปลาและนั่งพักแป๊บหนึ่งเราก็เดินกลับ ระหว่างที่เดินจะเห็นว่าทางซ้ายมือจะเป็นการบูชาเรือสะเดาะเคราะห์ตามราศี แล้วเราก็เดินออกมาข้างนอกตรงที่สร้างใหม่ จะเจอกับพระบรมธาตุเจดีย์พระอุบารีมหามงคล ซึ่งข้างในได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากวัดมันวัตตะ เมืองแคนดี้ ประเทศศรีลังกา ขอตัวไปสักการะก่อนนะคะ หลังจากสักการะแล้วเราก็เดินไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันต่อค่ะ ก่อนกลับเราก็ไม่ลืมที่จะมาถ่ายรูปกับน้องโลมา2ตัว วันนี้เก๋าพาเที่ยวอิ่มอกอิ่มใจกับการทำบุญ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมกันนะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ